สำหรับคนที่กำลังมองหาร้านเติม ยู ซี PUBG Mobile นะครับวันนี้ผมมีร้านมาแนะนำนั่นคือร้าน Wisman Shop นั่นเองนะครับซึ่งถ้าเติมกับร้านนี้เราจะได้ ยู ซี ราคาถูกไวปลอดภัย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เพียงแค่ใช้เลข ไอ ดี แล้วก็ชื่อตัวละครจากนั้นแอดไลน์ไปที่ Wisman Shop อย่าลืมแอดด้วยนะครับไม่งั้นจะหาไม่เจอนะหรือจะสามารถเข้าไปซื้อในเพจ Wisman Shop ก็ได้และในตอนนี้นะครับ Wisman Shop เนี่ยมีโปรโมชั่นพิเศษสำหรับลูกค้าใหม่นะครับก็ถือว่าเป็นโปรโมชั่นที่เพิ่มให้ค่อนข้างคุ้มมากเลยนะครับก็อย่าลืมไปเติมกันนะครับสำหรับลูกค้าหน้าใหม่นะป่ะเดี๋ยวเข้าไปดูในเกมเลยดีกว่าเอาเลยครับก็สวัสดีชมคนด้วยนะครับวันนี้กลับมาพบกันในเกม PUBG Mobile อีกแล้วนะครับก็วันนี้เนี่ยผมมีกิจกรรมดีๆมานำเสนอท่านผู้ชมทุกคนนะครับซึ่งหลายคนในช่วงนี้เนี่ยอาจจะยังไม่ได้กินไก่เลยก็ว่าได้นะครับซึ่งช่วงนี้เนี่ยบอกได้เลยว่าคนเก่งเนี่ยค่อนข้างที่เยอะมากเลยนะครับใน พับจี Mobile นะวันนี้นะครับผมมีกิจกรรมระหว่าง พับจี Mobile นะครับ Cross กับ เค เอฟ ซี นั่นเองนะครับซึ่งกิจกรรมนี้เนี่ยสมมุติว่าถ้าเราเนี่ยไปซื้อชุดของไก่ เค เอฟ ซี นะครับเลยได้โค้ดมาเติมนั่นเองนะครับแล้วก็ในโค้ดนั้นเนี่ยมีของถาวรด้วยนะครับซึ่งบอกได้เลยว่าค่อนข้างที่ดีมากเลยนะครับดีมากสำหรับสายฟรีแล้วก็ยังได้กินไก่อีกด้วยนะครับโอเคเดี๋ยวไปดูดีกว่านะครับว่ามันเนี่ยต้องทำยังไงบ้างนะครับอันดับแรกนะครับง่ายๆเลยนะครับเพียงแค่เราเนี่ยสั่ง เค เอฟ ซี ผ่านแอปพลิเคชันของ เค เอฟ ซี ซึ่งสามารถโหลดได้ทั้งใน App Store แล้วก็ Play Store เลยนะครับจากนั้นนะครับให้เราคลิกไปที่โปรโมชั่นนั่นเองนะครับแล้วเราก็เลื่อนลงมาด้านล่างนะครับทุกคนเนี่ยจะสังเกตเห็นนี่นะครับเป็นชุดหนึ่งร้อยสี่สิบเก้าบาทหรือว่าชุด The Box นั่นเองนะครับมันเขียนว่าสั่งชุดนี้นะครับก็ได้โค้ด พับจี Mobile มาด้วยนะครับอ่าก็ถือว่าดีเลยนะครับได้แบบได้ทั้งไก่นะครับแล้วก็ได้ทั้งโค้ดใน พับจี Mobile เลยนะครับอ่าเดี๋ยววันนี้เนี่ยความจริงผมสั่งมาแล้วนะครับเดี๋ยวให้ดูรูปนะครับว่าแบบมันจะน่ากินขนาดไหนนะครับซึ่งอันนี้เนี่ยผมสั่งมาแล้วนะแล้วก็ได้โค้ดมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับเดี๋ยววันนี้เนี่ยผมจะมาเติมให้ท่านผู้ชมดูนะครับว่าผมเนี่ยจะได้อะไรบ้างนะครับจากการเติมโค้ด เค เอฟ ซี ในครั้งนี้นั่นเองนะครับจากนั้นเนี่ยเราก็โค้ดมาใส่ในช่องของ Redeem ใน PUBG Mobile นั่นเองนะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับว่าต้องใส่ในเว็บไหนนั่นเองนะครับโอเคเดี๋ยวเรากด Redeem เลยนะครับอ่า มานี่นะครับจากนั้นเนี่ยเขาให้เราเช็คนะครับว่าของรางวัลเนี่ยมันจะเข้าที่ ไอ ดี นี้นั่นเองนะครับก็ชื่อนี้นะจากนั้นเรากดโอเคนั่นเองนะครับอ่าจากนั้นเนี่ยมันก็คือ redeem เสร็จเลยนะครับเดี๋ยวจะเข้าไปดูในเกมดีกว่านะครับว่าเราเนี่ยจะได้อะไรบ้างนะครับ อ่าตอนนี้นะครับของก็เข้ามาในคลังเราไปที่เรียบร้อยนะครับลองดูนี่นะครับในหน้าจดหมายเนี่ยจะมีเอ้า เฮ้ย <laughs> ตอนแรกผมนึกว่ามันต้องเปิดกล่องมันต้องเปิดกล่องไม่ใช่เหรอเฮ้ยได้ได้กระเป๋าเฉยเลยทุกคน หุย กระเป๋าถาวรด้วย โอ้ทุกคนดูดิ โอ้โชคดีจัดๆเลยนี่นะครับเป็นกระเป๋า chicken นะครับ chicken เลยนั่นเองนะครับโอ้ถือว่าเป็นอะไรที่ค่อนข้างดีเลยนะซึ่งแบบปกติหลายคนสุ่มได้กล่องเกลือดูดูทุกคนอันนี้ไม่ได้จะขิงกันเลยเนี่ยโอ้โหกระเป๋าสวยมากนะครับแล้วก็จะยังมีพวก skin ปืนแล้วก็อย่างอื่นอีกเยอะเลยนะครับในส่วนของการเติมในของ เค เอฟ ซี นั่นเองนะครับโอเคนะครับแล้วก็มีอีกกิจกรรมหนึ่งนะครับที่ผมอยากจะประชาสัมพันธ์นะครับนั่นคือกิจกรรมชุดฟรีของ พับจี Mobile นั่นเองนะครับอ่ะเดี๋ยวผมคลิกเข้าไปให้ดูนะครับในหน้าของกิจกรรมนะโอเคนะครับนี่เนี่ยก็เป็นหน้าของกิจกรรมนั่นเองนะครับที่มีชื่อว่า The Ancient Secret นั่นเองนะครับซึ่งกิจกรรมพวกนี้เนี่ยเราต้องเก็บพวกดอกไม้นั่นเองนะครับแล้วก็เอาไปแลกของซึ่งของเนี่ยคุ้มมากๆเลยนะครับเพราะว่ามันมีชุดถาวรให้เราด้วยนะครับลองดูเป็นชุดสีสันเทศกาลนั่นเองนะครับซึ่งสวยมากๆลองดูได้นะครับอ่าก็ถือว่าแบบเป็นอะไรที่ดีนะผมว่าแบบดูดิ มันเป็นชุดที่แบบสวยมากนะครับสำหรับสายฟรีที่แบบเล่นทุกวันเงี้ยก็คือจะได้ชุดนี้ถาวรไปฟรีๆเลยนะครับซึ่งสวยไปอีกแบบเลยนะนี่นะครับก็อยากให้ทุกคนเนี่ยมาเก็บกิจกรรมนี้กันเยอะๆนะครับอ่า โอเคนะครับสำหรับวันนี้เนี่ยก็สำหรับคนที่เติมพวกแบบชุด The Box แล้วก็ได้กระเป๋าอะไรพวกนี้เนี่ยก็ถือว่าดีใจด้วยนะครับเพราะว่ามันเป็นของถาวรนะในส่วนของ skin อื่นพวก skin ปืน เอ็ม โฟร์ หรือว่า skin อื่นๆเนี่ยก็มีด้วยนะครับยังไงก็อยากให้ทุกคนเนี่ยลองมาเล่นกิจกรรมนี้ดูนะครับได้ทั้งกินไก่ด้วยแล้วก็ได้ของในเกมด้วยนะครับโอเคก็เดี๋ยววันนี้ผมมาบอกกิจกรรมประมาณนี้แหละถ้าชอบมันก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับเจอกันคลิปหน้าบ๊ายบาย